นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ไฟเสน่หา จำยอม ตอนที่ยี่สิบสาม ดาวันผู้ร้ายตัวจริงที่ก่อเหตุเริ่มร้อนใจหนักหนา เพราะทุกวันนี้แม้จะไม่มีปรวีมาเกะกะสายตาเหมือนอย่างที่เคย และอัยเรศก็อยู่ที่ฝั่งและบริษัทเสียเป็นส่วนมากจนไม่ต้องกังวลเรื่องการสืบหาตัวคนร้าย อีกทั้งโกมินที่เคยห่างเหินก็กลับมาเหมือนเดิมอีกครั้ง จนไม่มีเรื่องให้หล่อนต้องกังวลใจแต่ทว่าความสุขที่เธอคิด ว่าควรจะมีกลับไม่มีเพราะมันไม่ได้เป็นอย่างที่ใจเธอคิด เพราะ พวกเหล่าทรชนร้ายทำงานพลาด ทำให้ดาวัน ไม่ได้จ่ายเงินค่าจ้างส่วนที่เหลือค้างๆ ดาวัน เสียงเรียกจากโกมินที่เข้ามาเงียบๆ เล่นเอาคนที่มีชนักปักหลังถึงกับสะดุ้งเฮือก โกมินเองหรอคะ มาเงียบๆอย่างนี้ตกใจหมดเลย ดาวันโล่งอก อย่างที่สุด ที่คนรักยังอยู่ตรงนี้ อย่างน้อยเมื่อโกมินอยู่ไอ้สองทรชนร้ายก็ไม่กล้าเข้ามายุ่งวุ่นวายกับเธอได้ ดารู้จักพวกกับพวกมันไหม ผมเห็นพวกมันมาสองสามวันแล้ว โกมินถามคนรัก เพราะเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่ เพราะถึงแม้เขาจะสงสัยว่าเป็นคนร้ายแต่เขาเห็นเพียงแค่แวบเดียวช่วงที่พวกมันหนี เพราะได้ยินเสียงคนเท่านั้นช่วงที่พวกมันก่อเหตุกับปรวี ทำให้เขาไม่เห็นหน้าของพวกมันอย่างชัดเจน ดาวันท่าทางตื่นๆ ไม่ ไม่รู้สิคะ บาง บางทีอาจจะรู้จักกับพวกคนงานในนี้ก็ได้ละมั้งคะ หล่อนทำท่าออดอ้อนก่อนจะจับมือเขามาแนบแก้ม ที่เธอกำลังสวมหน้ากากคนดีต่อหน้าคนรักต่อไป แต่สายตายังคงเหลือบมองไปที่คนร้ายอย่างระแวดระวัง อย่างนั้นหรอ พอเขาเจอลูกอ้อนของคนรักก็ทำให้เขาใจอ่อนลง และเขาก็อยากให้คนรักของเขาเปลี่ยนใจเป็นคนดี จึงปล่อยเลยตามเลย และเขาจะคอยดูแลความปลอดภัยให้กับเกาะนี้และคนรักของเขาอย่างดี ส่วนไอยเรศต้องทำงานหนักขึ้นมากเป็นสองเท่า เพราะเรื่องที่บริษัทที่เขากำลังบุกเบิกบุกตลาดที่ทำร่วมกันกับบริษัทของนิ่มนวล และเรื่องที่เขาต้องคอยกลับไปกลับมาอยู่ระหว่าง ปรวีและกรุงเทพตามสัญญา ในเมื่อเขาให้ความสำคัญกับนุ่ม นิ่มนวล แค่เพียงเรื่องงานเขาจึงกลับมาดูแลปรวีได้มากกว่า แม้จะเหนื่อยที่ต้องไปไปมามา ระหว่างที่กรุงเทพและบ้านของบิดา จนคนทุกคนรอบกายเริ่มไม่ห้ามไอยเรศ ปล่อยให้เขาได้มีโอกาสทำหน้าที่ของเขา ขจีที่มีหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดกับปรวี เมื่อเห็นคนตัวโตหน้าเข้มมาปรากฏตัวก็ยิ้มให้กับหญิงสาวที่มองไอยเรศด้วยท่าทางอายๆ เพราะเขาทำตามที่สัญญาไว้จริงๆ จน หัวใจของเธอพองโต เขาให้ความสนิทสนมกับเธออย่างไม่คิดปิดบังและแสดงท่าที อย่างเช่นคนรักเขาทำกัน แม้แต่ตอนนี้ที่เธอมัวแต่มองเขา ที่จ้องเธอ ดวงตาคมกริบที่คอยมองจ้องเธอเหมือนจะหาเรื่อง เปลี่ยนไปอ่อนโยนลง และใช้คำพูดอันอ่อนหวานมากขึ้น แม้ว่าเธอจะไม่ได้โอนอ่อนหรือตามใจเขาอยู่ในที แต่เขาก็ยังคงเส้นคงวา เขาเข้ามาโอบเอวเธอหลวมๆ หอมแก้มนวลดังฟอด ชนิดไม่อายผู้อายคน จนปรวีหน้าแดงเป็นเชอรี่สุก เพราะเธออายขจีเหลือเกินที่ยังอยู่ตรงนั้น ในที่สุดขจีก็แอบหลบฉากปล่อยให้คู่รักได้จีบกันต่อไป คิดถึงจัง เขาบอกเบาๆข้างหูแผ่วๆก่อนจะจูบขมับของเธออีกฟอด คิดถึงทำไมคะ ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้ว แกล้งพูดให้เขาโกรธแต่เขากลับแสร้งยิ้ม จะหาเรื่องให้โกรธหรือไง ไม่มีทางสละ หิวจัง มีอะไรกินมั่ง คนโตๆทำเสียงออดอ้อน และรั้งเอวบางพาให้เธอเดินไปยังห้องกินข้าว เด็กรับใช้กระวีกระวาด รีบเตรียมอาหารให้ลูกคนรองของเจ้านายกันจ้าละวัน โดยมีปรวี คอยช่วยอีกแรง เขาจึงยิ้มอย่างพอใจ จะว่าไป เขาก็ไม่ควรให้เธอทำงานหนัก เขาควรหาคนมาช่วยงานให้เธอ เขาอาจจ้างใครสักคนมาอยู่ที่บ้าน เขาเริ่มวางแผนอนาคต และยิ้มให้คนที่เขารักมากขึ้น ส่วนอีกเรื่องที่เขาคิดจะทำนั้นก็คือ เขาให้เธอได้เรียนให้จบ เขาอยากให้เธอเรียนให้จบ เราไปกรุงเทพกันไหมวันพรุ่งนี้น่ะ เขาชวนหลังจากได้กินผลไม้นั่นก็คือเมลอน รสหวานเลิศที่หญิงสาวปอกให้เขาสดๆใส่จาน และเขาก็เขมือบเข้าไปจนพุงกาง เพราะ กินไปป้อนเธอไปอย่างมีความสุข จนบรรดาเด็กรับใช้ในบ้านแอบยิ้มหวานให้กับเจ้านายสาว และเจ้านายหนุ่ม ไปทำไมกันล่ะคะ เธอถามเขินๆ เพราะเขาจูงมือเธอออกไปเดินเล่นที่สวน ขณะที่เขา เดินให้ย่อยอาหาร เธอน่าไปเปิดหูเปิดตา เธอไม่ได้เที่ยวมานานขนาดไหนแล้วล่ะ ปารวี คร้านจะนับเพราะตั้งแต่ออกจากรั้วมหาวิทยาลัยแบบกลางครัน เธอก็ไม่เคยได้เที่ยวอีกเลย เพราะเอาแต่ทำงานจึงได้แต่ถอนหายใจ มานั่งนี่สิ เขาดึงให้เธอมานั่งลงที่ชิงช้าใต้ต้นไม้ใหญ่ ก่อนที่เขาจะออกแรงไกวเบาๆให้เธอนั่ง ท่าทางคนออกแรง ท่าทางของคนออกแรงไกวจะมีความสุข เพราะได้ยินเสียงฮัมเพลงขัดกับคนที่นั่ง ที่ยังทำท่าไม่ถูก เพราะท่าทีที่ เปลี่ยนไปของเขา ว้าย เธอร้องออกมาเบาๆ เพราะเขาไกวไปไกลมากขึ้น ก่อนที่เขาจะขโมยหอมแก้มตอนที่ชิงช้ามาถึงตัวเขา และออกแรงผลักเบาๆ อย่าทำบ้าๆนะคะ อายคนน่ะ เธอบอกเขาทั้งที่เวียนหัวจะแย่ แต่คนตัวโตยังคงนึกสนุก เธอจึงมีความสุขกับเขามากยิ่งขึ้น เอาเป็นว่าตกลงก็แล้วกัน จู่ๆ เขาก็ดึงร่างของเธอมาจากชิงช้าและกอดเธอไว้ หอมแก้มนวลอีกฟอดเป็นการส่งท้าย คืนนี้เจอกันนะ คำว่าคืนนี้เจอกันหมายถึงเขาจะแอบย่องเข้าไปในห้องนอนที่ ที่ห้องนอนของเธอเหมือนทุกคืนที่เขามานอนที่นี่ ทำเอาคนฟังแก้มแดงก่ำ ก่อนที่เขาจะผละออกไป เพราะมีสายเข้าจากลูกน้องคนสนิทของเขา นั่นก็คือโกมิน ที่โทรเข้ามารายงานถึงชายสองคนที่ชอบเข้ามาป้วนเปี้ยนในเกาะ ใกล้กับที่พักของคนงาน ทำให้อัยเรศเริ่มระแคะระคาย หากเขาพาปรวีไปชี้ตัวพวกมันได้ก็คงดี เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เขาเริ่มวางแผน เพราะเขาไม่อยากให้คนรักกลับไปที่นั่น เขาห่วงจิตใจของเธอ และเขากลัวว่าอันตรายจะมาถึงตัวคนที่เขารัก เพราะพวก เพราะกลัวพวกมันจะทำร้ายเธออีกหน อีกอย่างเขาก็ไม่มีเวลามากพอจะให้ความคุ้มครองเธอได้เนื่องจากเรื่องงาน เขาจึงต้องคิดแผนการให้รอบคอบ ถ่ายรูปใบหน้าของพวกมันให้ฉัน ฉันจะได้ให้ปอนชี้ตัว ถ้าใช่แกก็จัดการได้เลย ตามนี้ก็แล้วกันนะโกมิน จบคำพูดของเขา โกมินก็รับคำสั่งอัยเรศหวังว่ามันจะใช่อย่างที่เขาคิดเอาไว้แต่ก่อนอื่น เขาจะต้องทำในสิ่งที่เขาได้ตั้งใจเอาไว้เสียก่อน ดังความตั้งใจเดิม เพราะเขาอยากพาปรวีไปที่กรุงเทพ นอกจากเรื่องเที่ยวก็ไม่มีเรื่องสำคัญอีก อีกเรื่องนั้นก็คือเรื่องเดือนของเธอมันสำคัญมาก และเขาก็ทำอย่างที่เขาได้ตั้งใจเอาไว้ เมื่อคิดได้ดังนั้น เขากลับเข้าห้องทำงานของเขาที่ทำค้างเอาไว้ แล้วแอบเข้าห้องนอนของคนที่เขารัก กระซิบคำหวานๆเพื่อปลุกคนในอ้อมกอด และพร้อมจะหลับไปด้วยกันกับเธอ ทุกอย่างที่เขาทำได้ถูกบอกต่อไปถึงหูของประมุขของบ้าน อย่างอัยสูร และท่านก็ดีใจมากที่ลูกชายหัวร้อนของท่าน กลับตัวมาเป็นคนดีได้ โดยที่ไม่ต้องกลายร่างเป็นหมาบ้า อย่างที่เขาเคยด่าทอเอาไว้ และท่านก็เริ่มจะไว้วางใจ จะวางอนาคตของปรวี ให้ลูกชายคนรองของท่านได้ดูแล หญิงสาวคนที่ท่านสัญญากับพ่อของเธอ ว่าจะดูแลเธอให้ดีที่สุด จบแล้วนะคะ ไฟเสน่หาจำยอมตอนที่ยี่สิบสาม นะ แต่หน้าแรกเขียน ไฟเสน่หาซ่อนรัก <laughs> เดี๋ยวจริงอะไรจริงนะเธอเขาบอก <laughs> หัวเราะทำไม อารมณ์ดีไง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ อ่า ตาฝากนิยายด้วยเนอะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ ชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้ไปจ่ายหนี้สินเนาะ ถึงแม้มันจะเป็นรายได้ที่น้อยนิด ต่างจากช่องใหญ่ๆ ตาก็ยังหวังนะคะ เพื่อที่ว่าตาอยากจะหมดหนี้หมดสินโดยเร็วเนาะ ถ้าเพื่อนๆช่วยตาได้ก็โปรดช่วยสักนิดสักหน่อยก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ หาตอนไหนไม่เจอ เข้าไปหาใน playlist ของช่องก็แล้วกันเนาะ แล้วก็เขียนความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามเนาะ อาจจะไม่รู้ว่าตาเขียนนิยายด้วยตัวเองนะคะ ตาเขียนจริงๆเนาะ อาจจะมีการผิดพลาด เพราะว่าตาเขียนวันต่อวันนะคะ หลังจากที่ตาได้ทำงานประจำแล้ว ตาก็จะมานั่งเขียนนิยายแบบนี้แล้วค่ะ แต่งจนกว่าจะจบในพล็อตเรื่องหนึ่งพล็อตนะคะ แล้วก็มาอ่านให้ทุกคนได้รับฟังวันต่อวันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามีกี่ตอนตาก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ